สถานที่เกิดเหตุคือพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนว่าตามราชประเพณีแต่เดิมนั้น บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่ เมื่อจะวายชนนั้นก็ต้องมีหนังสือกราบถวายบังคมลาตายมาที่กระทรวงวัง ในเวลานั้นพระองค์ท่านประทับอยู่ที่พระที่นั่งอุดรภาค ซึ่งเป็นพระที่นั่งที่มีเฉลียงทางเดินต่อกับพระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งตามปกติ จะเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนั้น บรรดาราชองครักษ์และมหาดเล็กก็จะรอรับเสด็จที่พระที่นั่งอัมพรสถาน และรถพระที่นั่งก็จะจอดรออยู่ที่พระที่นั่งอัมพรสถาน วันที่เกิดเรื่องนั้น พระองค์ท่านกำลังเสด็จพระราชดำเนินไปสรงน้ำพระศพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ เมื่อเสด็จออกจากพระที่นั่งอุดรภาคมายังพระที่นั่งอัมพรสถาน ระหว่างทางทรงพบกับนายพันโทจมื่นฤทธิ์รณจักร ยืนถวายความเคารพอยู่ ก็ทรงยกพระหัตถ์รับ แต่ก็ทรงนึกในพระทัยว่าทำไมจมื่นจึงมายืนตรงนี้ ทำไมไม่ไปยืนรับเสด็จที่หน้าพระที่นั่งอัมพรสถาน อีกอย่างหนึ่งที่ทรงแปลกพระทัยก็คือการแต่งกายของท่าน ที่วันนั้นมีหมายให้แต่งเต็มยศขาว แต่วันนั้น ท่านกลับแต่งเต็มยศใหญ่ ครั้นจะทรงทักก็ทรงเกรงใจจึงเสด็จผ่านไป พอเสด็จสิ้นพระราชกรณียกิจแล้ว ก็เสด็จกลับมาที่พระที่นั่งอุดรภาค พอมาถึงก็ทอดพระเนตรเห็นธูปเทียนและหนังสือลาตาย ก็ทรงเปิดทอดพระเนตร ในนั้นปรากฏข้อความว่า ดอกไม้ธูปเทียนของข้าพระพุทธเจ้า นายพันโทจมื่นฤทธิ์รณจักร ขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาถึงแก่กรรม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทันใดนั้นก็ทรงนึกขึ้นได้ว่าที่ท่านได้แต่งเต็มยศมาเฝ้า ก็คงจะมากราบบังคมทูลลาตายด้วยตัวเองกระมัง